เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทดลองขับนะฮะ เจ้าแจ๊สสีแดงกันเลยนะครับ สตาร์ทกันเลย ไฟ checking ทุกดวง ติดปกตินะฮะ แล้วก็ดับนะฮะ เอาละฮะ เดี๋ยวไปลองขับกันเลยนะครับ ค่อนข้างจะมืดแล้วนะฮะ เปิดไฟนิดนึงนะครับ ขับด้วยโหมดปกตินะฮะ โหมด Drive D-Dog นะครับ นะฮะ การขับขี่ เป็นปกติทุกอย่างนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ นะฮะ แอร์เย็นเพลงเพราะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ นะฮะ ช่วงล่างทำมาใหม่ๆเลยนะครับ เกือบหมื่นเลยทีเดียวครับผม รถสมบูรณ์มากครับ ขับขี่ดีนะครับ รับรองครับ ขับทางใกล้ทางไกลสบายๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดกันนะฮะ กดที่ปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ ขึ้นมาที่เกียร์ 7 เลยนะครับ เกียร์สูงสุดเลยนะครับผม นะฮะ เราสามารถปรับเปลี่ยนนะฮะ ทดเกียร์ลงมาเพื่อที่จะเร่งแซงได้นะฮะ กดเครื่องหมายลบ เห็นไหมฮะ จะลงมาเกียร์ 6 เกียร์ 5 ได้นะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ รอบเครื่องยนต์ก็จะสูงขึ้นนะฮะ เมื่อเกียร์ต่ำลงนะครับ ผมกดบวกแล้วนะฮะ ขึ้นไปเป็นเกียร์ 6 นะครับ นะฮะ แล้วก็เกียร์สูงสุดนะฮะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ช่วงลงช่วงล่างไม่มีดังนะครับ เลี้ยวสุดซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังนะครับ ในรถยนต์ราคาแค่แสนกว่าบาทแสนกลางๆนะฮะ ได้รถยนต์สภาพดีๆไปใช้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม นะฮะ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้ติดต่อได้เลยนะครับ ขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับผม โทรมาคุยกันได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ติดตามมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ติดต่อมาที่หมายเลขนี้นะฮะ หรือว่าจะค้นหาด้วย ID Line ก็หมายเลขนี้นะครับ หรือจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับ พิมพ์ตามนี้ค้นหาได้เลยครับ udonusedcar ครับผม